แล้วท่านหมดหมดน้ำถึงมา
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนยายแพงนะคะ มาดู มาดูความสวยก่อนค่ะดู
ดูดู
ความงามไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะคุณยาย
ดูดู มาดูตอนกลางวันเปรี้ยงเปรี้ยงดูเขาดำปิ๊บสี
นั่นคุณยายตัดขนาดคุณยายตัดแล้วเนาะ
โน่นที่ตัดมัน
เหรอตัดออกแล้วเหรอ
ตัวนี้ไม่ได้ตัดนี่ใบหนาใบดกใบหนา นี่ตัวดูดซับ
สีชมพูอันไหน
นี่ไงคะ
ตัวเดิมไหมตัวเดิมป่ะ
ที่ถูกหวยนี่ไง
ไม่อีกแล้วเหรอ
ตัวเดียวนี่แหละนี่
นี่ไง
นี่แหละตัวดูดซับถ้าใครมีเห็นไหม เฮ้ย
เรื่องจริงนะเพื่อนๆงวดนี้เขาก็ได้อีกแล้ว
จริงๆนะ ได้แล้วนะ
เขาก็ได้อีกแล้ว
ถูกโต๊ะร้อยห้าสิบคุณเด้
ถูกร้อยห้าสิบเลยเหรอคุณยาย สามตัวตรง เพื่อนๆสวยไหมยังสวยอยู่เลยเพื่อนๆของคุณยาย มันอยู่ที่ดินนะด้วยนะเพื่อนๆบางทีนะ เลี้ยงเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ แต่ของคุณยายดูสวยสวยทุกอย่างเลยสวยเหมือนเดิมหมดเลย นี่ยิ่งสวยมากเลยเพื่อนๆก็มีน้องๆเขาออกมาเยอะแยะเลย นี่ลูกเขา คุณยายปลูกอะไรก็งามเนาะ คุณยายเหรียญเขาปลูกอะไรแต่มันหดลงหดลง สวยมากเลยอันนี้เพื่อนๆดูดิคุณยายดูคุณดูคุณยายเขาปลูกเขาเอาไว้ อันนี้เขาแยกออกมาจากต้นใหญ่นะเพื่อนๆ
มาดูหงเหิน
ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยเพื่อนๆดูดิ งึดหลาย
ของยายเหรียญทำไมมันถูก
เออยังงงเหมือนกันของคุณยายเหรียญทำไมมันกรูดลงกรูดลง มีทุก
เบิ้มไปดูหงเหิน ดูนางไหม
ปาด นางไหมคนอื่นเขาหายไปหมดแล้วนะดูคุณยาย งามค่ะของคุณยายหงเหินค่อยยังมีแค่สามใบเอง
หงเหินหงเหิน
แตกหักแตกแน่แท้
อันนั้นแม่แม่เขาแม่พันธุ์
นี่ขนาดกวนอิมนะของคุณยายยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อยู่เหมือนเดิม อันนี้นางไหม
ดูนางไหมเขาเพื่อนๆ
อันนั้นเพชรพันล้านนั่น
ดูดูยังแตกเฉยเลย
นี่มาดูก่อนนี้ อันนั้นกลัวน้องสาวเขาตัวนั้นนี่
ไหนมามีเขา
นี่แม่เขานี่แม่เขา
เอออุ้ยคุณยายขาเลือบตากับหลุดแล้ว
นี่แม่เขา
ดู
นี่คุณแม่นั่นลูกสาวคนที่หนึ่ง
โอ้ยงามค่ะพี่น้องเบิ่งของเพื่อนแหน่มันปลูกแนวใดก็ได้จังซี่
นี่ลูกสาวคนที่สองนี่ลูกสาวคนที่สอง นี่ลูกสาวคนที่สอง นี่ลูกสาวคนที่สอง
นี่ลูกสาวคนที่สองเหรออันนั้นนู่น
โน่นก็ลูกสาวคนโต
อันไหนแม่ อันนี้แม่เขาเหรอ
นั่นแม่เขา
คนนี้แม่เขาแม่นางไหมกับเพื่อนเพื่อน
ใช่แม่นางไหม แล้วมาดูลูกหงเหินเขาสิ
โอ้ยคุณยายปลูกหยังกับเบิ้งคุณอ่ะคักแน่เนาะ
<laughs> มาดูสิแล้วแล้วมาดูนี่มาดูลูก
งามคักเบิ้งพี่น้อง คอยลงเงืดหลาย
มาดูลูกเพชรพันล้าน แล้วมาดูไก่ราชาวดี
โอ้ โอ้โหดูดู
มาดูไก่ตัวนี้มันเป็นไก่เต็มตัวสามใบแล้ว
ป๊า ดคุณยาย
นี่ลูกหงเหินสามกระถางนี่เรียงกันเลยนี่
ของของ
นี่ไก่ราชาวดีนี่ดูที่เขาออกคลอดลูกแล้วเขาก็
งามคักนะพี่น้อง
กัดสีขึ้นมาแล้วเอ้ยประเทศไทยเอ้ยมาเห็นมันกุดเลย
เออแล้วของคุณยายเหรียญสูตรไหนแล้วเราทำสูตรเดียวกันแต่ทำไมมันหดอ่ะ
ไข่ไก่ลูกหนึ่งน้ำกระแป๋งหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นคุณแม่เดี๋ยวอ่ะ
หนึ่งไข่ไก่ฟองหนึ่ง น้ำกระแป๋งหนึ่งมันเบอร์สิบห้าน่ะกระแป๋งเบอร์สิบห้าน่ะ
อ่ะเบอร์สิบห้า ค่ะ
ใส่น้ำเต็มเลย
อ่า
น้ำเปล่าก็ได้
อ่า
แล้วก็ ชูรสหนึ่งช้อนชา
อืม
เอ็มร้อยสองฝาของเขานั่นแหละ
โอเค
เครื่องดื่มชูกำลังน่ะ
ค่ะ
นมน่ะขอให้เป็นนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
ใช่นมเปรี้ยวหรือนมจืด
อ๋อนมเปรี้ยว
งัวแดงจืดก็ได้นมเปรี้ยวก็ได้
ก็ได้ใส่เยอะไหมคะ
โอ้ยนมฉันใส่หมดกล่องเลยแหละ
เหรอกล่องหนึ่ง
น้ำมันก็ข้นขึ้นมา
คือ คือเอามาลดหรือเอามาราดตรงโคนคะ
ผสม
ผสม
แล้วก็ลดตรงโคนนี้เลย
โอเค
เลย เลย
เดือนหนึ่งกี่ครั้งคะ
หนึ่งเดือนหนึ่งครั้ง
หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งสงสัยคุณยายต้อง ทุกวันแน่เลยถึงหดขนาดนั้น
เนาะ
เนาะ
ชูรสน่ะตัวพาโหดเดี๋ยวใส่เยอะแค่ช้อนชาหนึ่ง
ใช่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 ชูรส ถ้าไม่อันนี้ก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะ
แต่อย่าให้โดนใบเลยอย่าให้โดนใบเลย
ใช่ไหม
อย่าให้โดนใบชูรสนี่ไม่ได้พวกนั้นผ่านแล้วฉันเคยลองแล้ว
อืม เหรอ
ชูรสนั่นตัวพาโหดแต่ไม่ได้เด้อ ชูรสพาอ้วนอวบสวยแล้วก็แตก เขาเรียกว่าแตกลูกแตกดอก
อ่าชูรส
เอออาจจะพูดไม่ถูก
แต่ถ้าใส่เยอะไปก็หด โอเค ขอบคุณค่ะคุณยายแพงค่ะ
เอาแบบไม่เชื่อลองเลยนะ
อ่าไม่เชื่อ
แต่อย่าไปโดนใบนะชูรสนะ
อย่าให้โดนใบนะเพื่อนๆชูรสอ่ะ
อย่าไปฉีดใบนะ
อย่าไปฉีดใบ
ถ้าจะฉีดใบไม่ต้องใส่ชูรสใส่ไข่ใส่
งามหลายพี่น้อง
อะไรไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูของยายแพงเสร็จจะพาไปดูของยายเหรียญเพื่อนๆของยายเหรียญทำผิดชีวิตเลยเปลี่ยนทุกอย่างหดหมดเลย
แล้ว มาดู ชายชนมาดูชายชนตามมาดูชายชน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะของคุณยายนี่ดูทั้งวันก็ไม่หมด
มามาดู เจ้าก็บอกนั่นเกิดขึ้นที่ฉันดู
ดูดีดูดี คุณยายทำไมของคุณยายดูคุณดีคุณยาย
ไม่รู้แล้ว
ค่อยเราเงือเจ้าหลายเจ้าไปเบิ่งต้นไม้ค่อยแน่ ค่อยไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เออโอ้ยตาก็ชีบอดด้วยเนี่ย เพื่อนๆดูดิ ดูดูคุณยายปลูกอะไรก็งามงามแตะอันนี้คุณยายตัดแล้วนะเพื่อนๆ
นั่นแหละตัด
คุณยายเห็นหรือยังคะคุณยายเห็นหรือยัง
มันปิดไฟ
นี่
ไฟไม่สว่างก็เลยตัดออกสองต้น
อ๋อคุณยายบอกว่ามันเยอะไปคุณยายเลยตัดออกมืด